สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับเจสสิก้า Ranger แดงนะครับ เป็นร่าง Ultra นะอันนี้แจกมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาทำนะครับตัวเจสสิก้าแดงนะครับ max นะแล้วก็สลับเป็น9ดาวไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งเราจะได้ภารกิจกบม่วง2ตัวเลยนะ1ก็คือทำ max ครับเน้นย้ำนะทำเป็น Ultra Max เท่านั้นนะครับแล้วก็สลับนะเพราะว่าชื่อร่างเนี่ยมันคือ Agent แดงคือ Ultra นะฉะนั้นต้องทำ Ultra Max เท่านั้นนะครับแล้วก็สลับเป็น9ดาวเลยนะครับไม่ต้องไปแตะต้องร่าง hyper นะเอาวันนี้อีกคลิปนึงเดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันนะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ตีบวกกบ จะ max พร้อมกันในวันนี้นะครับบางคนอาจจะบวก19อยู่นะครับอาจจะแบบว่าสร้างช้าหน่อยหรือไม่ก็ลืม login บ้างนะครับหรือไม่ก็ตอนที่ตัวเกมแจกมานะซึ่งตอนที่ตัวเกมแจกเนี่ย ตัวเกมเขาแจกร่าง6ดาวมาเลยนะครับ แจกตัวถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะแจกตัวนี้มานะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ย่อยทิ้งนะ หรือว่าแบบตีบวกไปแล้วนะครับยังเก็บอยู่นะวันนี้ก็จะบวก20นะครับแบบที่ไม่ใช้กบเดี๋ยวกดรับดีกว่านะครับ โอเคชื่อนะชื่อคือเอเจนต์แดงนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือมีบางคนพลาดอยู่เลยนะบางคนก็แบบมันใกล้แล้วไงอาจจะใช้กบ Ultra บางคนกบ Ultra จะเยอะมากนะครับเขาอาจจะทำล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับอันนี้นะครับอัพเลเวลของเจสสิก้าเอเจนต์แดงจนถึงเลเวล240ก็คือทำเป็น Ultra Max เท่านั้นนะครับแล้วก็เจสสิก้าเอเจนต์แดงอัพเกรดเป็น9ดาวก็คือในร่างเดียวกันนั่นแหละเดี๋ยวดูนะผมจะได้นะครับกบม่วง2ตัว มาทำไปพร้อมๆกันครับอันนี้เราแนะนำไปแล้วครับว่าระหว่างทางที่ได้มาเนี่ยควรจะไปตีบวกเอาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมันจะได้เลเวลขึ้นสูงๆในกรณีของคนที่ไม่ค่อยมีวัตถุดิบเป็นตัว Ranger ไปตีบวกนะ ซึ่งวันนี้มันเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์มาแล้วแต่ผมบวกไปเยอะแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ผมก็จะใช้พวก P1 เอา P1 หาง่ายๆก่อนนะโอเคตัวเดียวเรียบร้อยครับ อันนี้คือทำนะครับ Ultra Max เราจะได้ภารกิจกบม่วง1ตัวนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคือภารกิจมันตามชื่อเลยนะครับนี่อัพเลเวลของเจสสิก้าเอเจนต์แดงถึงเลเวล240คือเขาไม่ได้บอกเป็น Ultra อย่างที่บอกนะเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวนี้เราต้องจำชื่อร่างแล้วนะเขาบอกว่าทำเจสสิก้าเอเจนต์แดงนะครับ Max นะก็คือเวล240นะครับแล้วอัปเกรดไม่ใช้สลับนะ อัปเกรดนะครับเพราะว่ามันมี9ดาวแล้วนะถ้าสลับจะสลับเป็น hyper เน้นย้ำอีกครั้งนะสลับเป็นอัปเกรดเป็น9ดาวเลยนะครับห้ามสลับเป็น hyper โดยเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยอีกภารกิจหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ได้นะครับอย่าพึ่งมือลั่นนะมือลั่นคือจบเลยนะครับ ส่วนของหินปลุกพลังเราบอกไปแล้วครับว่าสายฟรีเนี่ยของเดือนนี้นะเราจะได้กัน 4 ชิ้นนะครับ1คือภารกิจเจ็ตแดงนี่แหละอัพเวล220 1 ชิ้นนะครับ login รายเดือนเนี่ย น่าจะอีกประมาณ 5 วันเราก็จะได้กันนะครับแล้วก็ pass อันนี้น่าจะได้กันหมดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเก็บ Ranger Point ตามปกติเนี่ยมันจะถึงแล้วนะอีกชิ้นหนึ่งคือร้านค้ากิลซึ่งถ้าเกิดเป็น ID ที่ยังสร้างใหม่ๆอยู่เนี่ยมันอาจจะยากนะครับในส่วนของทั้ง เหรียญตากิลนะครับแล้วก็เพชรกิลจากนั้นเนี่ย4นะซึ่งนะครับ3อาจจะเอาไปปั้นตัวอื่นได้เช่นตัวเจสสิก้าจันทรานะครับก็คือเจสสิก้าน้ำตัวใหม่นะซึ่งอันนี้ผมทำนะครับโอเคสลับ คือเดี๋ยวใช้สลับแล้วจะงงไปสลับเป็น hyper นะผมใช้คำยึดคำว่าสลับเอาไว้ก่อนแต่เข้าใจด้วยกันนะโอ้โหผมได้ความสามารถกากอ่ะ เห็นเลยนะครับความสามารถทุกคนจะสุ่มนะทุกคนจะสุ่มนะครับซึ่งผมเนี่ยอยากจะได้เป็น last attack หรืออย่างแย่เนี่ยก็ได้เป็นกันน้ำแข็งก็ยังดี ID 5 ผมทำไปแล้วได้กันน้ำแข็งนะซึ่งผมจะยังไม่ใช้ตั๋วปลุกพลังนะครับอันนี้เรียบร้อยโอ้โห ตายครับสลับกันวันนี้นะครับตีบวกกันจุกเลยนะครับเราตีบวกให้ดูแล้วนะแบบนี้คือผมจะทำยังไงดี อ่ะผมเอาติดทีมไปก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมตีบวกไปก็ได้ อ่ะตีบวกไปนิดๆหน่อยๆแล้วกัน พวก P1 นะครับ ผมทำแม็กแล้วก็ผมจะเหลือไว้อันนี้คือเป็นเทคนิคของผมนะผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะทำแบบนี้นะครับคือตัวจุตินะครับผมจะใช้จนมันเหลือ P1 แล้วเราก็จะไม่ใช้นะเราจะเอามาใช้เป็นวัตถุดิบนะครับในการตีบวกนะครับ ซึ่งมันใช้เยอะมากจริง สลับเป็น9ดาวปุ๊บจะเริ่มต้นที่เวล160นะครับแล้วก็ไปตันที่เวล180ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่าสายฟรีอย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นนะครับเอาแค่เวล160เนี่ยแค่นี้ก็หรูหรามาขอแล้วนะครับ ผมว่านะใครที่สลับเป็น9ดาววันนี้นะครับก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะในการใช้วัตถุดิบ Ranger นะครับมาดูกันครับนี่ภารกิจกบม่วงก็จะต้องได้2ตัวนะครับเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะID 8นะครับ เคยแบบว่ามีคนสงสัยอยู่ช่วงหนึ่งนะว่าทำไมได้กบม่วงเยอะจังแอบเติมหรือเปล่านะครับไม่ได้เติมนะคือพอทำคลิปไปดูก็หงายกันหมดเลยนะครับว่า ID 8เนี่ยผมคือสร้างมาตั้งแต่สิงหาเพื่อที่จะมารับกบตอนนั้นยังเป็นหอคอยเก่าอยู่นะมารับกบมาเอาตั๋วอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เหมือนจะเปิดได้ ตัวของ เดี๋ยวดูนิดนึงนะผมก็จำไม่ได้อยู่เหมือนกันนะเหมือนจะมีอยู่นะครับ คือลองเอาตั๋วไปเปิดดูเล่นๆนะครับแล้วก็ได้เอลิสอ่ะผมมีเอลิสอยู่2ตัวเลยครับอันนี้คือใช้ตั๋วนะครับคือผม สร้าง ID ตอนเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพแต่เอาตั๋วเนี่ยเปิดเล่นแล้วมันได้เฉยเลยนะครับแต่ว่าตั้งใจสร้างมาเพื่อ Fairy Tail ฉะนั้นเนี่ย ID นี้ก็สร้างมาเกือบจะปีละแต่ว่าเริ่มเล่นก็โหประมาณ 8-9 เดือนเองนะอันนี้ก็ max ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย 5 6 7 ตัวแล้วนะครับ max ไป 7 ตัวแล้วนะ อันนี้ถือว่า max เป็นตัวที่ 8 เพราะว่าตัวเกมแจกฟรีนะครับฉะนั้นก็เน้นย้ำนะภารกิจอันนี้ก็เรียบร้อยครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราไม่แนะนำนะ คือเราจะใช้ตั๋วปลุกพลังเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนความสามารถ9ดาวได้ แต่ผมเนี่ยอยากจะให้เก็บเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบใช้ เพราะตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีการบอกเลยนะครับว่าตัวเกมจะแจ้งจะแจกนะครับจะแจกเพิ่มเติมในส่วนไหนอันนี้อาจจะมีคนสลับไปแล้วมาบอกผมนิดนึงนะว่าสุดท้ายเนี่ยมันใช้ชิ้นเดียวจริงๆหรือเปล่า ผมอยากจะให้ไปใช้กับตัวที่เราตั้งใจว่าจะใช้งานจริงจังแต่จริงๆก็อยากใช้ว่าอ่ะใช้ดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะที่ใช้ให้ดูนะครับ เพราะว่า ID นี้ก็คิดว่าเผื่อตัวเกมจะแจกมาอีกเดี๋ยวดูนะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ย มันใช้ 1 ชิ้นจริง ๆ ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตัวเกมแจกมาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีแจกเพิ่มเติมไหม แต่คิดว่าต้องมีแหละจะเป็นกิจกรรมตารางล็อกอินพิเศษอะไรก็ว่ากันไปผมเปลี่ยนนะ ความสามารถที่เปลี่ยนนะครับ ความสามารถ 9 ดาวมันจะไม่ใช่อันเดิม อันนี้คือผมโอเคแล้วนะฟื้นฟูด้านธาตุเราไม่เอานะ และธาตุคืนมา 75%ตายไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ อันนี้ผมขออันนี้ จะได้ไม่ซ้ำกับ ID 5 นะครับ เปลี่ยนมาแล้ว ได้โจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนวิ่งตามนี้หรือเปล่า หรือว่าสุ่มนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้อันเดิมนะสมมุติอันนี้มีความสามารถ 3 อย่างให้เลือกนะครับ มันก็จะออก 2 อย่างนี้เท่านั้นแต่อันนี้มันหมุนมาออกอันนี้นะโอเคครับ ได้โจมตีครั้งสุดท้ายครับ โจมตีครั้งสุดท้ายก็จะไปลุ้น skill นะครับ ว่าตายปุ๊บเนี่ยจะสุ่มติด skill ไหน เวลาโดนอัดป้อมจะได้ไม่เดี้ยงนะ ถ้ามันขึ้น buff อมตะขึ้นมานะครับซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเขา buff อมตะนะครับกว้าง 250 จุด cooldown skill 9 วินะครับส่วน skill 2อาจจะแคบๆหน่อย ไม่ได้คาดหวัง skill นี้มากนักนะ ก็จะเน้นเป็นชนะธาตุอะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองไปเล่นดูดีกว่า นะครับ บางคนถ้าเก็บมาครบตาม step นะ ก็ต้อง max วันนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะบวก 19 นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะ ทีมค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ คือเดี๋ยวนี้ทีมโหดลงมาแถวนี้หมดเลยนะID 8ผมก็คือก็ต้องอดทนอยู่เหมือนกัน แต่เนี้ยถือว่าโชคดีตรงที่ว่าผมได้นะครับ เจ้าบราวน์ครับอนูบิสมานะครับ2ตัวนะ ผมทำทีมละตัวเลยครับ เนื่องจากว่าทีมผมเนี่ยตัวเก่งๆค่อนข้างจะน้อยนะครับ แล้วตอนแรกใช้ตัวบินอยู่นะ อันนี้ผมไม่ใช้ตัวบินแล้ว ลองมาเล่นภาคพื้นดูบ้างครับ ว่าเล่นเป็นภาคพื้นครับ มันจะสู้ชาวบ้านได้ไหมนะครับ คือโชคดีอะไอดีนี้เอาจริงนะ โชคดีในเรื่องของ Ranger นะครับ ในเรื่องของเกียร์เนี่ย ได้มาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ในผมจะเป็นคริสต์มาสเพราะว่าเราสร้างมาตั้งใจเลยนะ วางแผนอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ID ที่วางแผนแล้วถือว่า ทำได้ตามเป้าประมาณสัก 70-80% ID มันก็เลยออกมาค่อนข้างจะ สวยใช้ได้นะครับ คืออนาคตเดี๋ยวมันก็จะดำเนินรอยตามพวกID ที่สวยๆนะ ID 3ของผมนะค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ ID 5 เดี๋ยวรอดูนะเพราะว่ามันจะมีบาง ID ที่แบบเปิดไม่ได้เก็บกบผมเน้นย้ำเสมอนะครับเปิดไม่ได้เก็บสะสมกบรอจนกว่าจะเปิดได้ในรอบที่ตัวมันเจ๋งจริงๆนะครับคือผมเนี่ยจะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของเฮ้ยรอบนี้ต้องเอาให้ได้ผมจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับ คือวัดดวงไปว่ามันจะไปออกรอบไหนมันต้องมีแหละคือมันอาจจะแบบไม่ได้ดวงแย่ขนาดนั้นนะ อันนี้ผมยึดแค่ไอเดียของผมนะคือบางคนอาจจะแบบว่า โอ้ยทำไม ขนลุงหมดนะครับเดี๋ยวผมกดรับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้กดรับเลยนะครับ37ชิ้น เนื่องจากว่า PVP ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเล่น ID หลักหมดเลยนะ ID หลักก็ขึ้นไปที่ Master 1นะครับส่วน ID 1ก็ นะอยู่แถวๆนี้นะบาง ID ก็ยัง บาง ID บางทีก็ยังเป็นทอง1อยู่เลยนะด้วยความที่ไม่ได้เล่นนะครับบางทีก็เพชร3บ้างเพชร2สูงสุดที่จะเป็นเพชร1แต่ถ้าเกิดผมเล่นนะอย่างเช่น ID 3หรือ ID 5 ID 6แบบนี้มันสามารถที่จะจบ Master 3ได้นะครับ แต่ว่าผมพึ่งเกมตั้งรับอย่างเดียวนะเล่นเองไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ด้วยความที่มีหลาย ID นะแล้ว ส่วนอื่นๆเนี่ยผมส่วนใหญ่จะกด auto ในเกมซะมากกว่านะครับหรือบางบทก็จะแบบว่ามีนิ้วทิปบ้างนะครับเพราะว่า ID มันเยอะนะครับแต่ว่า PVP ไม่เลยครับ PVP นี่จะเป็นการเล่นเองเลยทั้งหมดเลยนะทุก ID ของผมเนี่ย จะเล่นเองเลยนะครับเพราะว่า คือ มันไม่อยากแพ้เยอะ <laughs> เล่นเองนะคือเล่นเองต้องชนะเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวเพิ่มแร่ 1,000 นะถือว่าโหดครับ พื้นฐานผมแนะนำเลยนะถ้ามีครับ โทวะเซสนะนะครับแม้ว่าจะติดน้อยแต่บางช่วงติดเยอะก็ติดเยอะได้นะโทวะเซสนะนะครับแต่ว่าชินจังฮิมาวรินี่ถือว่าติดค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกัน จะมีคือผมจะไม่ใช้คำว่า rate อ่ะผมใช้คำว่าเวลาเล่นแล้วแบบเหมือนมันสุ่มติดได้เยอะกว่านะทางที่ข้อมูลตัวเลขเอาตรงๆนะเราเคยบอกไปแล้วนะครับข้อมูลตัวเลขเนี่ยมันเท่ากันทุกตัวแต่ด้วยข้อมูลเชิงลึกที่เราทดสอบแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่น่าจะเท่ากันว่ะเหมือน combo ตัวหนืดและหนืดนะครับผมก็เชื่อว่า Ranger บางตัวเนี่ยมันดูจะมี rate ที่ดีกว่าทั้งที่มันมี rate มาตรฐานเท่ากันทุกตัวนะแต่เราเชื่อว่าเวลาใช้จริงเนี่ยเรารู้สึกได้เลยนะครับว่าดูเหมือนมันมีความแตกต่างอ่ะคือบางตัวมันแบบเฮ้ยดูติดดีกว่านะปล่อยมาแป๊บเดียวอย่างเงี้ยหนืดแล้วนะ บางตัวโหปล่อยเยอะเลยครับไม่หนืดสักทีนึงทั้งที่ยังไม่ได้ตายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะเวลาที่โดนลงน้ำแข็งนะครับ แล้วตัวเจสสิก้าแดงผมเนี่ยผมขอเรียกชื่อเป็นชื่อเดียวไปเลยนะเจสสิก้าแดงครับ คือจริงๆเราควรจะต้องไปจำนะว่าชื่อร่างไหนนะครับมีชื่ออะไรนะครับสำหรับคนที่แบบต้องทำภารกิจเป็นพิเศษ อนาคตเรารู้แล้วนะตัวเกมเขาจะไม่ได้บอกนะครับว่าร่าง Ultra ร่าง Hyper เขาใช้ชื่อร่างนั้นๆไปเลยนะครับ อย่าง ID นี้ครับคือ อย่างเงี้ยนะครับผมมีตัวของนัตสึนะครับพอเปิดได้ตัวโยก็ปั้นโย ซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความสามารถมันไม่เหมือนกันนะก็ใช้ไปนะครับอย่างที่บอกนะ combo ที่ดีที่สุดคือ combo ที่เปิดได้ครับบางทีสายฟรีมันเลือกอะไรไม่ได้หรอกนะอยากจะให้ทำใจนะครับแล้วก็ อดทนรอนะครับ มี ID นะที่ผมไม่ได้ทำทีมตั้มกบนะครับก็อาจจะได้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนของ คริสตัลนะครับก็จะอาศัยดวงเอาเวลาสุ่มกระดานนะมีคนบอกว่าไม่ทำทีมตั้มกบแล้วหากบจากไหนเยอะแยะนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นกบที่ตัวเกมแจกนะครับ ส่วนกระดานนี่คือแค่ไม่เหมา วัดดวงใช้ดวงเยอะ ซึ่งถือว่าโชคดีไม่ค่อยจะเหมานะครับผมก็เลยจะได้กบค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน ยังมีหอคอยนะยังไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนด่านยากไอดีนี้มันสบายๆอยู่แล้ว ด่านยากไอดีนี้นะครับมันมีตัวของ เดี๋ยวเล่นด่านยากทิ้งท้ายแล้วกันนะ คือด่านยากไอดีนี้มันมีตัวมูนเยลลี่นะครับ มันก็สบายครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะ โอเคครับเป็นทีม4เป็นทีมนี้ เรียกเพื่อนมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนโหดนะขอบคุณนะไอดีนี้ตอนนั้นก็คือเพื่อน add มาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับด่านนี้เป็นด่านยาวนะครับมีมูนเยลลี่ max ครับคือไอดีนี้เนี่ยมูนเยลลี่มัน max ตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะคือด่านยากสมัยที่มันยากแบบยากมากๆอ่ะผมผ่านหมดเลยนะครับ เพราะมูนเยลลี่เลยนะเรียกว่า ก้าวข้ามหัวไปเลยนะ ID 2 อย่างนี้นะครับ ID 2 ยังติดอยู่เลยนะ ID 2 ID 4 นะครับID 6 นะครับ ID 7พวกเนี้ยผมไม่มี ฮิมาวริไม่มีมูนเยลลี่นะครับก็ยังติดอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะถ้าไปเล่นอาจจะพอผ่านได้บ้างแต่ว่าด่านหลังๆก็จะไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เล่นครับผมง่ายๆเลยครับไม่ผ่านก็รอนะครับ คือแบบบางทีมันยังไม่ต้องรีบใช้กบนะเพราะว่ามันเปิดไม่ได้นะผมก็เลยไม่ค่อยเล่นอะไรมาก เหมือนดวงอ่ะผมจะไปลุ้นเอา เหมือนประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนึงเนี่ยมันได้แล้วมันผ่านเนี่ยมันได้ตั๋วได้กบมาพอดีกับการเปิดได้ตัวใหม่เนี่ยตอนนี้จังหวะมันเป๊ะพอดีไง นี่เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า นี่ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงๆนะพื้นฐานก่อนเลยนะครับถ้าเป็นคนที่อาจจะเล่นไม่นานมากนะครับเราต้องพึ่ง Ranger เป็นหลักก่อนพึ่ง Ranger แล้วก็เกียร์นะครับคืออย่างสมมติอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมรู้วิธีเล่นเราก็จะรู้วิธีการ set up ทีมนะครับเราให้คนที่เล่นไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยแล้วก็บอกแค่ว่าให้เขาทำอะไรแล้วกดตามเขาก็ผ่านได้นะครับไม่ได้โกงอะไรเลยนะครับคือ Ranger มันแบบผ่านด้วยตัวมันเองนะ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นด่านที่มันยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแบบเนี้ยอันนี้มันอาจจะแบบว่าต้องใช้ trick เล็กน้อยนะครับว่าแบบเฮ้ยเราต้อง แก้การใช้ item เปลี่ยนจุดการใช้ item ที่ตรงไหน ด่านสั้นด่านยาวนะครับมันก็จะมี step คือเราเล่นมานานแล้วเราก็พอจะแบบว่าอ๋อถ้าเกิดเจอแบบนี้เราควรจะแก้ปัญหาที่ตรงไหนซึ่งในตรงนี้มันจะเป็นประสบการณ์ของผู้เล่นที่ต้องเล่นมานานหน่อยเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันผ่านไม่ได้เพราะว่าเราต้องแก้ปัญหาที่ตรงนี้อาจจะเหมือน PVP แบบนี้นะสมมุติว่าเจอแร่หนืดเข้าไปนะครับแร่ไม่พอปล่อยตัวอย่างเงี้ย เราจะต้อง ปล่อยตัวอะไรออกมาแก้ทาง ปล่อยตัวอะไรออกมาช่วยนะครับอันนี้มันจะเป็นอีก step หนึ่งนะครับที่ ต้องแบบว่าอาศัยประสบการณ์นิดนึงแล้วก็ต้องรู้จัก Ranger นะครับเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเฮ้ยศัตรูตัวแบบนี้ มันมักจะแพ้ตัวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดออกมาเป็นฝูง <laughs> ยังไงก็แก้ไม่ได้นะคือเต็มที่ก็ต้องใช้ item ในการบึ้มป้อมนะครับ นอกนั้นก็ยกมือภาวนาอย่างเดียวครับถ้าเกิดเจอทีมโหดมากๆมันทำอะไรไม่ได้เลยนะเต็มที่คือแบบว่ายื้อนะครับรอจนกว่าเขาจะพัดก่อน ซึ่งบางที Ranger เราหมดฝูงไปแล้วอะพัดก่อนแล้วก็ไม่ได้เปรียบนะคือ Ranger ต้องมีตัวนิดนึงนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาทำให้ดูอีกรอบนึงนะจริงๆทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วที่ ID 5 แต่นั้นคือกบมันเหลือเยอะนะครับก็เลยทำให้ดูตั้งแต่แรกนะครับ วันนี้น่าจะคือผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน 2-3 วันน่ะสำหรับคนที่แบบว่ารอนะครับรอตัวเกมแจกอันนี้ไม่ต้องกลัวนะตัวเกมจะแจกจนถึงวันที่ 29 เลยนะ นี่ข้อมูลเกมเขาเขียนไว้นะครับว่าเขาจะแจกถึงวันที่ 29 เลยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครบแน่นอน ส่วนตัวที่เหลือ ถามว่าไปทำอะไรอยากย่อยก็ได้หรืออาจจะอยากเก็บเอาไว้สมมติว่าเราคิดว่าเฮ้ยทีมเราเนี่ยตัวโหดมันจะไม่เต็มทีมแน่ๆนะครับเราอาจจะเก็บเอาไว้ก่อนแต่มันเปลืองวัตถุดิบนะ เปลืองอยู่เหมือนกันนะอย่างน้อยๆ เอาถ้าเกิดสมมติกลั้นใจนะเอาจริงๆนะสมมติว่ากลั้นใจนะครับเดือนนี้สมมติใส่ฟรีเนี่ยเราได้หินปลุกพลังมา4ชิ้นนะครับ4ชิ้นนะครับแล้วตัวเจสสิก้านะครับร่าง Ultra ที่เกมแจกมาเนี่ยเราก็แบ่งใช้กบดำนะตีบวกนะครับมันจะทำ9ดาว max ได้เลยนะอันนี้ผมไม่แน่นะเดี๋ยวรอดูก่อน แต่คิดว่าอาจจะยากเพราะว่าในส่วนของ น้ำยาสีดาวสีแดงครับของสายพลังเนี่ยมันน่าจะต้อง ดูนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราลองดูนะอาจจะมีบาง ID ของผมอาจจะทำได้แต่ขอคัดเป็น ID ที่แบบเราไม่ได้คาดหวังมากคือเป็นแบบเน้นการทำรีวิวนะเราจะได้ทำเป็นตัว max ตัวแรกนะครับจริงๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับสำหรับตัวของเจสสิก้านะครับเจสสิก้าแดงนะครับ นี่ครับคือสมมุติ ผมไม่มีตัวเหลือแล้วนะครับคือมันจะใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สมมุตินะ ตัวเนี้ยนะครับมันใช้ น้ำยานะครับน้ำยาพลังน่าจะ1ตัวต่อ15ชิ้นทั้งหมดก็ต้องใช้60ชิ้น60ชิ้นเนี่ยในเดือนนี้มันอยู่ในภาวะที่เอาจริงๆเนี่ยก็พอจะเก็บได้นะเพราะว่ามันมีอยู่ในภารกิจนะครับส่วน rune เนี่ย rune ปกติมันเก็บครบได้อยู่แล้วครับส่วนหินปลุกพลังเนี่ย4ชิ้นอย่างที่บอกอ่ะใครกล้าได้กล้าเสียนะครับก็ลองทำดูก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับแต่ผมว่ามันเหนื่อยตรงการตีบวกนะครับโหเวลนี่แบบว่าไอ้นี่เลยนะซึ่งถ้าสมมติทำตัวนี้ max ครับมันก็แค่ได้ status ที่สูงขึ้นซึ่งเดิมตัวมันเนี่ยคาดหวังแค่การ buff อย่างเดียวนะครับตัวนี้ damage ก็อาจจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้ status เพิ่มขึ้นสูงมากจริงนะแต่ว่าผมว่า damage มันไม่ทะลุนะครับก็อาจจะคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะครับก็พึ่งอมตะเกราะเลือดแล้วก็หลบ skill จริงๆก็ได้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ Last Attack นะครับเอาไว้ป้องกันกลุ่มอันนี้ก็ถือว่า ลองดูแล้วกันเผื่อบางคนอาจจะทำเล่นๆนะแต่ผมไม่อยากให้ทำแบบนั้นรอให้ปั้นตัวเก่งๆดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างไอดีนี้นะครับก็อาจจะรอนะครับ เนี่ยดูนะน้ำยาน้ำเงินเนี่ยมันหมดน้ำยาฟ้าหมดนะครับอันนี้ผมเหลืออีกอันนึงนะอีก2ชิ้นครับก็จะเป็นตาราง login ตาราง login รายเดือนอย่างที่บอกว่าเหลืออีกประมาณ5วันนะครับแล้วก็ร้านค้ากิวอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับร้านค้ากิวนะครับซึ่งก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าให้ดูเชิงไปก่อนอย่างผมเนี่ยผมอาจจะเลือกเป็นกบม่วงไปก่อนนะ แต่ขอยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวใกล้ๆหมดเดือนค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะซื้ออะไรดีนะเพื่อที่จะ save นะครับว่าเราควรจะต้องซื้ออะไรที่มันสำคัญที่สุดนะตอนนั้นนะครับเน้นย้ำไปแล้วนะครับว่างานด่วนมาก่อนงานใหญ่เสมอบางทีงานด่วนเราต้องใช้อะไรเนี่ยก็ซื้อนั้นมาใช้นะครับส่วนงานใหญ่ก็ค่อยไปทำทีหลังก็ได้นะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ทำวันนี้ก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับเน้นย้ำนะ Ultra Max นะครับแล้วก็อัปเกรดเป็น9ดาวนะครับส่วนคนที่ยังไม่ครบก็ดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวครบพร้อมกันแน่นอนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ